<laughs> เยอะมากเลยครับหลายเรื่องมากเลย
อ่ะ
เอาพูดถึงเรื่องคลิปก่อนแล้วกันครับคลิปที่เปิดเผยออกมานะครับก็เป็นคลิปที่ไลฟ์กับกันเมื่อประมาณ
อ่าเรื่อง
4-5 ปีที่แล้วครับหลังจากที่ คือตั้งวันนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาได้มาดูย้อนหลังเนี่ยครับประมาณอาทิตย์หนึ่งทางค่ายก็เรียกผมเข้าไปตักเตือนเรียบร้อยแล้วครับผม
อืม
แล้วก็วันนี้ถ้าสมมุติว่าทำให้ใครรู้สึกไม่ดีหรือว่ารู้สึกแย่กับคำพูดนั้นผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าบางทีผมก็เป็นคนปากแบบเนี้ยเป็นคนปากไม่ค่อยดีชอบแซวคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยโดยแบบ
อืม อืม อืม
จริงๆแล้วเราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆหรอกแต่ด้วยความสนุกปากของเราอ่ะเราเลยพูดแบบนั้นออกไปครับก็ขอโทษด้วยครับ
อืม อืม ณตอนนั้นคือเราไม่ได้ระวังหรือไม่คิดว่ามันจะมีผลกระทบจนถึงปัจจุบันขนาดนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับก็ด้วยความสนุกแล้วก็เรื่องราวมันก็เกิดมา 4-5 ปีแล้วเราก็เลยแบบ
อืม
เราก็ไม่คิดว่าใครจะไปเอาขึ้นมาอีกหรืออะไรอีกเพราะเราก็โดนตักเตือนไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมพอเราโดนแบบว่าคนพูดว่าเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ไหมคะ
จริงๆแล้วก็สมควรโดนครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราทำจริงๆเราก็ต้องยอมรับแล้วเราก็ต้องแบบออกมา
อืม
ขอโทษแล้วก็ทำในสิ่งที่ต้องดีขึ้นต้องปรับตัวเองให้มากขึ้นครับ
เออ เออ
เรารู้สึกไงว่ามันผ่านมา4-5 ปีแล้วแต่เขาก็ยัง
ยังโดนขุดออกมา
ขุดออกมา
อืม
ของมันมีหลักฐานนะครับเราเคยทำอะครับเราก็ต้องยอมรับว่าเราเคยทำจริงๆถ้าสมมุติว่าเราปฏิเสธว่าเฮ้ย
อืม
เราไม่เคยทำหรือว่าเราทำเพราะอะไรอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วตอนนั้นอ่ะเราคิดจะทำอย่างนั้นจริงๆแล้วพอเราทำไปแล้วอ่ะก็ต้องออกมายอมรับครับว่าเราทำไปแล้วแล้วเราก็ต้องขอโทษในสิ่งที่เราทำและมันผิดพลาดเกิดขึ้น
อย่างหลายคนที่
ก่อนที่จะไปตรงนั้นคืออารมณ์เราตอนนั้นคือตั้งใจที่จะพูดคำนั้นเพื่อขอโทษนะคะดูถูกจริงหรือเปล่า
ไม่เพื่อความสนุกมากกว่าครับเราชอบแซวกับเพื่อนอยู่แล้วชอบพูดแซวนู่นนี่นั่นกันอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับแล้วก็เราไม่ได้คิดไปถึงว่าคนฟังถ้าเขาได้ยินจริงๆอ่ะแล้วเขาจะรู้สึกยังไงแต่ว่าพอเราโตขึ้นแล้วตอนนี้เราอายุ29แล้วเราก็ต้องคิดอะไรให้มากขึ้นต้องระมัดระวังคำพูดให้มากขึ้นครับผม
อืม อืม
พอตอนที่เราย้อนกลับไปดูคลิปนั้นนะคะคือพอมันผ่านไปแล้วเราโดนตักเตือนแล้วพอย้อนกลับไปดูคลิปนั้นเรารู้สึกยังไงกับคนที่พูดถ้าอาจจะไม่ใช่เราก็ได้
ถ้าเป็นเราเลยดีกว่า
อ่ะ
เราก็รู้สึกแย่อยู่ดีแหละเพราะว่าเฮ้ย
เออ
เราพูดคำนั้นออกสื่อเลยเหรอวะมันเป็นสิ่งที่
อืม
มันเป็นไลฟ์ใช่ไหมครับตอนนั้นมันเป็นไลฟ์ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าในอนาคตมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วพอเรารู้แล้วว่าตอนนี้
อืม
สิ่งที่เราทำไม่ดีในวันนั้นอ่ะมันมีผลกระทบอะไรกับเราในวันนี้เราก็เลือกที่จะไม่ทำในวันนี้เพื่อจะไม่ต้องให้ในอนาคตของเราอ่ะรู้สึกแย่อะไรอีกต่อไปดีกว่า
อืม หลังจากนี้ไปคือออฟก็เปลี่ยนกับการใช้คำพูดระมัดระวังมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูก
ถ้าเปลี่ยนไหม คงเปลี่ยนไม่ได้มากครับแต่ระมัดระวังไหมระมัดระวังขึ้นดีกว่าครับ
อืม อืมจะมีการแบบคิดก่อนที่เราจะพูด
อย่างออฟได้คุย
ใช่ใช่ใช่ต้องคิดก่อนพูดครับ
อืม
อย่างออฟได้คุยกับคนอื่นๆที่โดนขุดเหมือนเราไหม
ก็คุยครับแล้วก็ต้องยอมบอกให้ทุกคนเลยว่ายอมรับไปเพราะว่าเราเป็นคนทำจริงๆและถ้าเราสามารถเปลี่ยนตัวเองได้แล้วหรืออะไรแล้วก็แค่ออกมาขอโทษเพราะว่า สนุกปากมันสนุกได้ครับแต่ว่า คิดถึงผลกระทบในอนาคตด้วยว่าทำแล้วในอนาคตมันจะดีหรือเปล่า
กลัวจะมี
แต่พอคนที่ดูคลิปเนี้ยเขาก็อาจจะผู้หญิงเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีกับออฟไปแล้วอะไรเงี้ยอยากบอกอะไรเขาเพราะวันนี้เราก็โตขึ้นแล้ว
คำพูดมันแก้ไขไม่ได้ครับมันพูดไปแล้วก็ สัญญากับตัวเองไว้แล้วกันครับว่าในอนาคตจะระวังตัวเองมากขึ้นแล้วก็ถ้ารู้สึกไม่ดีเขาไม่ผิดเลยครับที่เขาจะรู้สึกไม่ดีกับผม ก็ให้โอกาสหรือว่าให้โอกาสก็ได้ครับหรือว่าถ้าจะไม่ให้โอกาสก็ได้วันนี้มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะตัดสินผมอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่เราก็แค่รู้ตัวเองว่าเฮ้ยเราควรทำยังไงต่อไปเราควรปฏิบัติตัวเองยังไงต่อไปแค่นั้นเอาแค่รู้ว่าข้างในตัวเองดีขึ้นไม่ต้องสนใจคนอื่นก็ได้ครับแต่สิ่งที่ทำไปแล้วแล้วคนอื่นมาว่าเราเราก็ต้องยอมรับมัน
อืมกับชาวเน็ตนะคะที่เขาว่าเราหรือว่าโยงไปโยงมาเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเสื่อมเสียหรือว่า
โอ้ เต็มไปหมดเลย
ยังไงมันบั่นทอนกับเราไหมหรือว่าเรามองข้าม
ตอนแรกมองข้ามหลังๆเริ่มนิดนึงแล้วเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เราทำไม่ดีเยอะนี่หว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ย ก็อย่าไปท้อใจเลยเปลี่ยนตัวเองดีกว่าทำตัวเองให้ดีขึ้น อยู่กับสังคมที่เป็นอยู่ให้ได้
อืม
ผมว่าอย่างนั้นนะดีที่สุด
อืม
เรื่องนี้มันสอนอะไรออฟบ้าง
โอ้โหสอนหลายอย่างเลยครับก็ด้วยความเป็นคนที่ปากไม่ดีอยู่แล้วปากไว
เออ
ด้วยความเป็นพิธีกรนะครับปากไวนะครับก็สอนเราหลายๆอย่างครับว่าการจะพูดอะไรอ่ะคำนึงถึงคนอื่นคำนึงถึงสิ่งที่จะตามมาแล้วก็ถ้า
เออ
ไม่จำเป็นจริงๆอย่าพูดอะไรไม่ดี
อืม
ออกไปดีกว่า ทำจิตใจตัวเองให้ดีๆแค่นั้นอ่ะดีสุด
ส่วนตัวเรา เป็นคนที่เหยียดอะไรแบบนี้
ไม่เหยียดใครเลยครับผมเป็นคนให้เกียรติคนด้วยซ้ำแต่ว่าผมเป็นคนปากไวแล้วก็สนุกกับการพูดกับเพื่อนๆครับเพราะว่าผมสนิทกับใครแล้วผมก็จะปล่อยหมดแล้วผมก็พูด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 ไปเรื่อยๆเลยมากกว่าแต่ว่าถ้าจะให้มาคิดจริงจังว่าเราไปว่าเขาแล้วเราคิดอย่างนั้นจริงไหมเราไม่ได้คิดจริงๆเราแค่อยากให้เพื่อนสนุกเราอาจจะสนุกกับเพื่อนตรงนั้นมากเกินไป
ด้วยความเป็นตัวเราเรากลัวไหมว่าอนาคตถ้าสมมติมันเกิดวันหนึ่งเราพลั้งพูดอะไรไปอีกมันจะเกิดผลกระทบที่รุนแรงกว่าเดิมไหมครับออฟ
มันมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ครับ
อืม
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นผมก็ต้องยอมรับมันให้ได้มากกว่าว่าเราจะไประมัดระวังอะไรคือเราก็ระวังของเราเต็มที่แล้วแหละแล้วถ้าสมมุติว่ามันยังมีเผลอออกไปยังมีคนถ่ายนู่นถ่ายนี่โดยเราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอยู่กับเพื่อนเราก็อยากสนุกกับเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยบางคนแอบถ่ายอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่หลุดออกไปจริงๆไม่รู้จะต้องทำยังไงเหมือนกันก็แค่ยอมรับครับยอมรับแล้วก็ต้องขอโทษอีกทีหนึ่งมากกว่าเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ระวังตัวเองถึงขนาดนั้นนะบางทีเราไปกินข้าวร้านอาหารเราอยู่โต๊ะอย่างนี้แล้วคนอยู่โต๊ะข้างๆเรามาแอบถ่ายเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงว่าเฮ้ยบางทีก็ กินข้าวของเราเวลาส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยครับ
เราเพิ่มความระวังไหมคะเพราะว่าบางทีเราออกไป ในที่สาธารณะอย่างเงี้ยเราอาจจะคุยกับเพื่อน
เออเราก็ต้องระวังมากขึ้นครับเราต้องระวังมากขึ้น
หลังจากเหตุการณ์นั้นคือเราระวังมาก
ก็ต้องระวังมากขึ้นอยู่แล้วครับเพราะว่าอันนู้นเด็กด้วยครับ4-5 ปีแล้วตอนนั้นก็24 25สำหรับเด็กสมัยนี้ก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราย้อนกลับไปตรงนั้นเราอายุ20 25แล้วอะเรายังพูดอะไรแบบนั้นอยู่ก็ถือว่าไม่ควรพูดอยู่ดีครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยว